นี่ครับมีลมครับ กันแดดแล้วครับมีร่มครับผม ครับผู้กองตอนนี้แต้มเท่าไหร่แล้วผู้กอง แปดเจ็ดทางไหนนำ ฝั่งนู้นบอกเอานะครับเจ็ดต่อแปดนะครับฝั่ง กำนันต้านำอยู่ครับ ครับแอดลงทุนตากแดดแล้วครับเพราะว่ามีร่มครับ ไม่ไหวคนบางกล้องเลอะเยอะ ตอนนี้แต้มตามกันอยู่แต้มเดียวนะครับกำนันต้านำอยู่แปดต่อเจ็ดนะครับ โอ้โหนี่นะครับนักเตะเงินแสนของเราครับเดินผ่านกล้องครับ นักเตะ เป็นไงก็ คือเขา <laughs> เออเขาเน้นเข้าร่วม เออเอา แปดต่อเจ็ดครับกำนันต้านำครับเสิร์ฟมาโอ้โหเจ้าเน่ง เน่งเตะหายครับโอ้โหโอ้โห เตะหายครับเจ้าบอลครับหนุ่มบอลครับ นี่ครับชัดไหมครับผม นักกีฬาสู้แดดแต่แดดสู้กับถูกต้องครับวันนี้แดด แดดเลียนะครับ แดดเลียครับให้ให้คน ตัวดำแน่นอนครับอ่า
โอ้ก้อนเมฆบังแล้ว
เอา เอาไกลแล้วครับไกลแล้วครับยกมา เอา เอาลูกนี้ครับ อ้าว ลูกนี้ครับ ครับขอบคุณครับ
บ่มีหยังบ่มีหยังบ่มีหยัง
ชัดนะครับชัดคู่นี้นะครับ ทีมไอ้น้องครับฝั่งนี้ครับ นี่ครับเจ้าเน่งกับเจ้าบอลฝั่งนู้นกำนันต้าครับ เจ้าก๊อฟกับเจ้าแบงค์ครับ ทีมงานกำนันต้า หมดไปกี่คู่แล้วเนี่ย
ว้าวมาแล้ว
นั่นคู่สุดท้ายบอก ไม่เหลืออิงเกอร์อีกคู่หนึ่ง เออใช่อิงเกอร์คู่ ครับใกล้กี่โมงครับ อ๋อจะเที่ยงแล้วจะหมด บักแสงครับอันนี้บักแสงครับ บักแสงเมียดุเมียด่าทุกวันครับ เอาแล้วเปิดมา เจ้าเน่งโอ้ยกสวยงามมากอ้าวเจ้าบอลของเราครับ อ๋อ ชัด
เฮ้ยอมเขาสิบ่ได้บ่วะ
อ๋อ เอฟ ซี ไอเนาะครับโอ้โหเอาเจ้าได้ตอบอยู่บ่
ตอบแล้วเนาะ
ในคอมเมนต์นั่นบ่
เห็นแล้วเนาะ
เออโอ้โอ้โอ้
ครับ
ครับถ้าผ่าน เอาครับ เอาครับ เจ้าเน่งของเราเสิร์ฟไป เอา เอาเอายังอยู่ครับลูกนี้น่าจะได้แต้มครับ เอา เรียบร้อยเปล่าโอ้ ยังครับยังครับ อือหือ
เตะมาได้ตำเร็ว
อือหือเกือบ
นิดเดียวนิดเดียว
นิดเดียว
เข้าไป เข้ามากันไป โอ้นายจะหมวกนี่ละบนนายยังหรอก
นี่ครับเจ้าภาพเดินวนไปอยู่แต่กับกล้องครับหาเมียให้เจ้าภาพนะครับเจ้าภาพโสดครับนี่
บ่เอาครับบ่เอา
นี่นี่นี่เจ้าภาพโสด
ยากก็ บ่เอาครับ มันยากว่ะ
นี่ เออเจ้าภาพหาเมียครับ
ขี้ข้าน ผมขี้ข้านดูแล
อ่า
แม่นครับขี้ข้านดูแล
เจ้าภาพบอกว่ายังไม่อยากมีเมียครับ ขอเป็นอิสระก่อน
อยากมีเมียเลยครับ
อันนี้จะเอาเมียกี่คนครับ <laughs> เออเดี๋ยวน้องอุ้มจะไปฆ่าตัดตอนแน่นอนครับ ครับ ขั้นเวลาครับ สวัสดีนะครับท่านผู้ชม ทุกๆท่านทุกๆที่นะครับ
แค่เตรียมเดียวเอง
นำกันอยู่แต้มเดียวครับ แปดต่อเจ็ดครับกำนันต้านำครับกำนันต้าเสื้อสีส้มครับ แปดต่อเจ็ดครับ อ๋อครับเจ้าปีเสิร์ฟไม่ข้ามนะครับผม โอ้โห นี่ครับ
ไปหนึ่งไปไปไปเข้าไปไป
เสื้อขาวเป็นเจ้าหนุ่มบอลนะครับจากชัยภูมิครับส่วนเจ้าเน่ง จากอุดรธานีเอ้ยจากสกลนครครับ เจ้าเน่งจากสกลนครนะครับ
ไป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 
เหลี่ยมเสิร์ฟฟรีครับสองสองครับ โอ้โหเจ้าเน่งเสิร์ฟดีครับ เอาเสิร์ฟไกลครับ เอาแต้มไทยแล้วครับ เอาครับโอ้โห เอาครับเจ้าอม เออ เออ เอฟ ซี ไอ น้องครับ ทีมนี้ก็มีคนโหวตว่าเป็นแชมป์อยู่นะครับทีมนี้มีคนโหวตอยู่สองคนนะครับ เออ
แย่งกัน
เออ
แบ่งกันเลย
ไม่ต้องจับฉลากบ่
ไม่ต้องจับ
เออ ถ้า
มีแต่โอ่งกับปอนนี่แหละ
ครับ
ปอนนี่ละ
ปอนตกรอบแล้วไม่มีใครตอบเลยมีแต่เจ้าภาพไปตอบ
เอาอันนี้
อ่าโอ้ยตกตกรอบก่อนแอดมินอีกนั่น
เที่ยงคืน
อ๋อครับ
แอดมินจะเจอไอ้น้องนี่ละดูดูท่าแล้ว
เออ จับฉลาก
ตีสามเนาะ
แอดมินเจอไอ้น้องนี่ละ
มันบอกโอ้โห โอ้ยเฮ้ย
เตะไม่ได้แจ้งเตะจนตาย
ตบหาย
ยอมเขายอมเขาตั้งมาไหนในตรงยอมเลยบ่
อ่า
เพราะว่าเขาว่าเขา
ตบหายแปดแปดเท่า แปดเท่าแปดเท่าเนาะ
แปดเท่าจ้าเปลี่ยนเซิร์ฟ
แปดเท่านะครับเปลี่ยนเสิร์ฟนะครับ
ตายล็อกเตะมันอยู่ของของ
เอาครับเจ้าเน่งนะครับเจ้าตีบอกว่าสู้สู้นะครับเจ้าตี แล้วก็เจ้า รุด แปดต่อแปดครับ เสิร์ฟมาเจ้าเน่ง
อะไรเล่า
เอาโอ้โหสวย โอ้โห โอ้โห เตะดีจริงๆครับเจ้าบอล
แปดแปดตี
แปดต่อแปดครับ เอาครับ เจ้า เอาครับ เอาครับเริ่มบอกอาการแล้วครับ
โก้ขยับตัวไอ้โก้
บอแล้วแต่เขามั่นใจ เออ
มันออกถึงมือปุ๊บมันริม
เพื่อนออกตัวละมั้ง
ตามไม่ได้เหรอวันนี้
แปดเท่าแล้วครับ
ไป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 มันใจขวัญ
เอาครับโอ้โหเก้าต่อแปดแล้วครับ โอ้โห ไอ้น้อง เอฟ ซี นี่ขวัญใจท่านรองจริงๆนะครับ
เนี่ยเขาหนึ่ง
ขวัญขวัญใจท่านรองนะครับ โอ้โห
เนี่ยเขาหนึ่ง
เอฟ ซี ท่านท่านรองไอ้น้องนะครับ เอฟ ซี ท่านรองนะครับ นี่ครับราคา ฝั่งนู้นก็จะเป็นเจ้าภาพนะครับ อืมเจ้าภาพเสื้อสีเดียวกันด้วยครับ
ไปไป
สีเสื้อเดียวกันนะครับเจ้าภาพกับปะทะนนนุกครับ
เงินกับสีเดียวกัน
อืม
แต่ว่ากระเป๋าคนละสี
เบอร์สาม เบอร์สามเก่งมากครับ ไหนครับเบอร์สามสิบหรือเปล่าครับ เบอร์สามสิบครับ ครับผม เจ้าหนุ่มบอลนะครับเบอร์หนึ่งก็เจ้าเจ้าเน่งครับ เน่งลากหายครับ นี่ครับตอนนี้แปดต่อเก้าครับ กำนันต้าตามแล้วครับจากมาราคาดีๆครับ แปดต่อเก้าครับกำนันต้าตามเจ้า ไอ้น้องอยู่ครับเสิร์ฟมาโอ้โห ยิงซ้ายสุดเลยนะครับลูกนี้ เสิร์ฟสุดจริงๆครับ เออ เสิร์ฟเข้าเส้นกินเลยครับ นี่ครับ เอาครับฝั่งนู้นเขาไม่ให้ตาเอสเป็นโค้ชครับเพราะตาเอสเป็นโค้ชไม่ดีครับ <laughs> ตาเอสเขาไล่ออกจากเป็นโค้ชเลยครับบอก ห้ามไปบอกเขาครับไม่ดีครับตาเอสนี่เขา เก้าต่อเก้าครับผมสูสีครับคู่นี้ เก้าต่อเก้า เสิร์ฟ เสิร์ฟมาแล้วครับ
ไอ้เนี่ยไอ้เนี่ยพูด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 มองจากความก็
เอาครับเจ้าปอนบอกว่านู่นนู่นนู่นนะครับ ให้เจ้าหนิงไปเสิร์ฟ เหลี่ยมเสิร์ฟฟรีครับ เก้าต่อเก้าครับผม
ไปเข้าไปไป
เจ้าหนิงนะครับ อ้าวน่าจะหายครับลูกนี้ โอ้โหเจ้าแบงค์ครับ
เราว่าไปยังว่ายังไปเตะเลย
เบอร์เก้าครับตบหายครับแบงค์
วางเลยไปเตะตายเตะไม่ได้เตรียม
เก้าต่อเก้าครับ ล็อกใครล็อกมันแล้วครับงานนี้ครับ โอ้โหฝั่งโน้นครับ มีแต่คู่มันๆนะครับทั้งสองสนามครับ เอ่อถ้าอยากดูเจ้าภาพอยู่นูเซลอนะครับมุม มันมีคนละสนามครับ
ย่างซ้อมแม่งละเตะให้ขวดเที่ยวขวด
นูเซลอเจ้าภาพเจอกับนนนุกครับ มีแต่คู่หน้าดูครับช่วงแรกๆครับ นูเซเลาะนะครับ อีกช่องหนึ่งนะครับ สนามหนึ่งสนามสองครับ เสิร์ฟมา เอาครับโอ้โห
ยังยัง
ครับ
ว่าเป็นยัง มันใจมันใจมันใจ ของว่าเป็นยัง มันใจนี่ใจของไง
โอ้โหเสิร์ฟมานะครับต้องหลบ
เออมันใจของซ่าซ่า
ลูกตะกร้อกัน เจ้าบอลเปิดแตกครับ
เอาไหม ซ้ำได้หนึ่ง
สิบต่อเก้าครับผมตอนนี้ครับ
ว่าพ่อมันยัง
สิบต่อเก้า
เอาไหมเอาไหมไปไป สู้สู้
กบลงกบลงเปิดกบเปิดกบเปิด
แดดลงยังนี่ แต่ว่าเหงื่อไหลไหม
ไปน้องไป
เออ ปลายฟ้าผ่านไปโค้ชทีมหนึ่งแล้วครับ
เดียวแค่ลูกเดียวแค่ลูก
เหลืออีกทีมบีครับปลายฟ้าเข้าไปเข้ารอบไปแล้วครับผม
แค่ลูกเดียว ลูกเดียวอ่ะ
ชนะไปแล้วครับช่วงเช้าครับ เก้าต่อสิบปลายฟ้าเอเข้ารอบไปแล้วครับเกมโก้ครับ
ยำเลยยำเลยใช่เนี่ย เบิ่งเสียน้ำเบิ่งเสียน้ำเบิ่งเสียน้ำ
เขาจับเส้นนะครับ เก้าต่อสิบครับ เอาโอ้โห เอาไกลครับโอ้โห ของลงอีกแล้วครับ
ล็อกไปล็อกอย่างเดียวล็อกอย่างเดียวล็อกตี
เหลือปลายฟ้าบีครับ
ล็อกตีอย่างเดียว
แล้วก็เหลืออิงเกอร์กับอันนี้น่าจะเหลือสี่ทีมครับ เหลือสองคู่ครับรอบแรกครับ
เอาไม่กินก็ได้
สิบต่อเก้าครับกำนันต้ากลับมานำแล้วครับ
แค่ลูกเดียวละ
อ๋อครับ
บอลบอลบอลเฮียดเฮียดเฮียด
ล่าสุด
เฮียดเฮียด
เป็นสองเครื่องพร้อมกัน โอ้โห เอฟ ซี ตัวจริงครับ ดูสองช่องก็ต้องสองเครื่องเลยครับสลับกันดูครับ เอาครับ ไปครับอ้าว อ้าวอ้าวลูกนี้ครับ โอ้โห เจ้าเจ้าปอน เจ้าปอนทีมสายใหญ่ฟ้อนแล้วครับรอบสนามแล้วครับ
ไปน้องไปไป
ตกรอบไปหมดครับวันนี้มาแค่ในนาม
อย่าพูดครับ
นี่ครับโอ้ นี่สายใยครับ สายใยเป็นวันนี้ครับมาในนาม
สายใหญ่ต้องกินเหล้าครับ
เอ่อครับมาในนามเอ่ออะไรนะครับ เน้นเข้าร่วมไม่ได้เน้นเข้ารอบ
มีมีมีเสมอกินเหล้าครับ
เออ กินเหล้าอยู่ครับปอนน้อยเป็นตำนานไปแล้วครับทีนี้
สายใหญ่สายใหญ่สอดครับสอดแจ้ง
อืม
เออของน้องกินหน่อย ไปไป
เอาครับสิบต่อสิบแล้วครับแต้มเท่าแล้วครับ เอา เอาโอ้โห เอาโอ้โห ฟาวครับ ฟาวครับ นำแล้วครับเจ้าปอนลำรอบสนามแล้วครับตอนนี้ อ้าว นี่ครับ
เย็นใจเย็น ไปเลยไปเลย
นี่ครับ
ไปเลย ไปนั่งมาซื้อเบียร์ที่ไหน
อ๋อ
เอาหัวมา
นี่นี่น้ำน้ำเย็นเย็นนั่นน่ะ น้ำเย็นเย็นในนั่นน่ะนั่นน่ะ
ของทุบได้เขาต้อง
น้ำเย็นเย็น
ทุบอย่างเดียว
นี่เหงื่อไหลเลยแม่ เอา ล่มล่มเอาเจ้านี้คือเจ้าอะไรนี่ เจ้าเต๋า นี่ครับมาดูเจ้าเต๋า ของอิงเกอร์ครับวันนี้เป็นความหวังของอิงเกอร์ครับตัวทำครับ
แข่งยังอีเกอร์แข่งหรอ
เออยังยังครับอิงเกอร์แต่น่าจะโอเคนะครับเจ้าเต๋าของเราครับ วันนี้ครับ นู่นครับฝั่งนู้นครับเจ้าภาพปะทะนนนุกครับ นี่ฝั่งนี้ขอเวลานอกเดี๋ยวผมซูมให้ดู คู่นั้นก่อน อ๋อนี่ นี่ครับ คู่นนนุกนะครับ ปะทะ ทีมงานเจ้าภาพฝั่งนี้ นี่ครับโอ้โห ฝั่งนี้ขอเวลานอกแป๊บหนึ่งเอามาแล้วครับมาแล้วครับ มาชมกันต่อครับ เอานำแล้วครับฝั่ง เอฟ ซี ไอน้องนำแล้วครับ
ท่านต่อครับท่านต่อ
สิบเอ็ด ต่อสิบ
ต่อครับท่านต่อ
ครับ เตะหายโอ้โห
ไม่หรอกยามันเป็นล่มหรอก บ่บ่ยากไปดอก
ครับ
ล็อกไว้แล้วแต่ก่อนของตีเนี่ยล็อกไว้กัน
เสื้อขาวนะครับเจ้าหนุ่มบอลจากชัยภูมินะครับ เสื้อแดงนี่จากสกลนครนะครับ เสื้อแดงเป็นเจ้าเหน่งนะครับ สิบต่อสิบเอ็ดครับเสิร์ฟมาเจ้าเหน่งเหน่งยกมาโอ้โห โอ้โห เอาเอาเปลี่ยนคนแล้วครับ เปลี่ยนแล้ว โอ้โหลูกนี้สิบเอ็ดเท่าแล้วครับ คู่นี้เม็ดต่อเม็ดเลยครับช่วงนี้ครับ
เดี๋ยวลุงเหนียวก็เตรียมนั่งเขายังไงเชียงไงตลอดเลยวะ
ล้นล้นล้นเน่งล้น เปียงน้ำไม่เปียงเสมอเก่าเลย
เขาก็เตรียมเขานั่งเขาไป
เอาไหมดูเอาไหมดู น้ำกับน้ำก็ไปฉลาดใจไม่เอาไหม
อย่าชะล่าใจครับตอนนี้ครับ
น้ำแต้มต่อแต้มไป
เอาแล้วปรับกล้องแป๊บ เอา สิบเอ็ดเท่าครับตอนนี้แต้มครับ กำนันต้าตามมาแล้วครับเสมอ อ้ายน้องแล้วครับสิบเอ็ดต่อสิบเอ็ดครับ สิบเอ็ดต่อสิบเอ็ดครับ เกมสิบห้าไม่มีดิวครับเปิดมาเจ้าเน่งเน่งยกซ้ายไป อ้าวครับนำไปแล้วครับ เจ้าเน่งยกซ้ายนะครับซ้ายไม่ธรรมชาติครับ เจ้าเน่งยกซ้ายนะครับ นี่นะครับหนุ่มสกลคน เจ้าหนุ่มสกลครับขอเวลานอกอีกแล้วครับ แดดมันร้อนครับช่วงนี้ครับ
ยันไทยไว้ยังนี่วะ
สิบสองต่อสิบเอ็ดครับ
ยัง เอาแต้มนั่งเขาไปจะเป็นไปจะเป็นตัวเป็นบ้าเดี๋ยวเขาว่ามันผีบ้าเนาะ
อ่า
มองได้ก็ได้มันเตะได้หมด
ตั้งเอาให้เจ้าหนึ่งแล้วบอก
ยังครับ
เพราะว่าคอย ไอ้นี่มันยืมคอยไปเดี๋ยว
เอาให้ตลาด
เออนั่น
ไปไปไปว่าไม่เอา
เอาฝั่งนู้น
เขาไปเขาไปเที่ยวกันสนามจะว่า
เอาครับ
เขาไปจะว่าเขาไปเที่ยวเลยนะ
ออกครับออก ไล่แม่นไหม
โอ้ยังวะ
เอา บ่มีไลแมนด้วยเนี่ยบอกแล้ว ออกหลายออกหลายไลแมนไหม ไลแมนน่ะถามไลแมนน่ะนะ
ว่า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 กรรมการกรรมการฟังกรรมการ ฟังกรรมการด้วย
อ๋อไลแมนไม่มีก็เลย ไม่ทันครับ
เหลี่ยมบ่เห็นบ่เห็น ลบเส้นได้เด้อไอ้แม่น กรรมการแล้วบ่เห็นนี่
กรรมการบ่เห็น เออ ออกแล้ว เอาครับสิบสามต่อสิบเอ็ดครับ
เป็นยังเป็นยังกรรมการตัดสินแล้ว
สามสิบเอ็ด
สามสิบ
ยังเกมไปเลย เกมมาเรียนเต็มที่แล้ว
โอ้แดดไหม แดดร้อนจริงครับ
มันบ่มีฟังมีน้ำลายเขา
อยู่ต่อไปแจมล็อกได้
สิบสามต่อสิบเอ็ดครับผมกำนันต้านำแล้วครับ
เว้ยเว้ยเอ็ดให้เรื่องที่ยังว่าเกม
เสิร์ฟมาเจ้าหนึ่ง เอา
เก็บแล้วเก็บแล้ว
โอ้โห เอาครับล็อกสวยครับลูกนี้ครับ ล็อกสวยครับ เจ้าหนึ่งนี่อย่าปั๊มอย่าอย่าหลงดิเมื่อกี้โอ้ ลูกเกือบหลงแหมเกือบ แมนเมื่อกี้ เจ้า เจ้าหนึ่ง
งานส่งเสียงกันตลอด
อ่า
เจ้าไรเลย
นู่น
เจ้าไรเลย
ไปอยู่นู่นมุมนู่นแล้ว
ตั้งสาวอะไร
เออผู้สาว ผู้สาวอะไร
ไปไปไป
เอาตอนนี้ครับสิบเอ็ดต่อสิบสามครับ
สู้
อ๋อ มาดูกันต่อครับ ไอ้น้องตามอยู่ครับสิบเอ็ดต่อสิบสามครับ
เขากาต่อมาเลย
อ่า
เขากาต่อมาฟังหมดเลยน้องแล้ว
เอาครับเอา เอา โอ้ เจ้าเน่ง เน่ง เน่ง เน่งยกหายครับ เจ้าเน่งพลาดไปนิดนึงครับยก ไปเข้าตัวครับ
ยกยกรถ
อืม ยกไป ถ้าไม่งั้นจะได้สิบสองครับจะล็อกอยู่เปล่าครับลูกนี้ครับ เจ้าโอมตอนนี้เอ่อครับ
เชี่ยน้อง
เอ่อ เอฟ ซี คือเก่าครับ
เอาไหมไหม
ล็อกล็อกล็อกไอ้ล็อกล็อก
ยังไงกันหนึ่งเขาก็ละหนึ่งเขาก็ละมือเนี่ย
มันใจนี่เปิดช่องตีหายเงียบเงียบ
เอออย่างเงียบครับ
เงียบอย่าบังกล้อง
แจ็ค สเปโร่ครับ
ล็อกไว้ล็อกไว้ไหม
อ๋อสิบสามต่อสิบเอ็ดครับ สิบสามสิบเอ็ด นะครับ มาเสิร์ฟโอ้โหเจ้าเน่งไหลไป อ้าวโอ้โห ครับยังล็อกอยู่ครับ
ลูกแก้มก็มาเตะจริง หลังคอยเตะได้
ยายายา
เอาละโค้ชโค้ชโก้บอกว่าไหลไปหน่อยครับ
เฮ้ยไม่จะมันยกข้างหน้าเดี๋ยวตะกร้อที่แตก
รถมันยังเหม่อได้ดิใจมันเตะมาเลย
เดี๋ยวก็ ยกข้างหน้าเดี๋ยวตะกร้อที่แตก
เอาครับ เสียโก้นะครับ ได้ครับตอนนี้ วันนี้สงสารเสียโก้ครับอด อดอดของมึนเมาไว้ก่อนเถอะนะ
เอาไหมให้ดีดีดี
โก้โก้โก้ล้มล้มล้มแล้วล้มแล้ว
แดดร้อนครับวันนี้ถอดเสื้ออย่างเดียวครับ ไม่งั้น
เต็มต้นอ่ะ
โอ้โหโอ้ เอาครับ
มันลงไปแล้ว
สองนะครับราคาสองเลยนะครับสิบสามต่อ
โอ้ยังล็อกตี
เอาครับ
ฟังกันนี่ฟังไหนฟังกันเลย
ล็อกอยู่ครับล็อกอยู่หรือเปล่าครับ ครับกาได้ โอ้โห เอา เจ้า บอลครับโอ้โห ล็อกร้อยครับล็อกร้อยครับ โอ้ เจ้าบอลครับเจ้าหนึ่งต้องมั่นใจหน่อยครับ
มั่นใจมั่นใจใช่เลย
นี่ครับอืม หนึ่งแบบเก่งๆหน่อยเนาะ
เก่งเก่ง
อืมเก่งเนาะ
เพราะมันไม่เคยยกให้กันไม่เคยเตะ
เออ
ออกมาบ้าน
ใช่
มันยันยกพวกเขาให้กัน
อ๋อครับสิบเอ็ดต่อสิบสามครับผม ไอ้น้องตามอยู่ครับเอาเอาครับ เสิร์ฟแบบเข้าช่องเลยครับ ลงลูกเสิร์ฟครับสิบสอง ตอนนี้ครับ ขวัญใจท่านรองนะครับ เอฟ ซี ไอ้น้องครับ เออครับขวัญใจท่านรองนะครับอันนี้ครับ สิบสามต่อสิบสองครับ
ไม่ใช่เขา เดี๋ยวจะไม่เอาหลักเขาอัดให้มันอีก
อืม นะครับไอ้หนุ่มเหล้าขาว ก็เจ้าหนุ่มบอลนี่แหละครับสองคนนี้เหล้าขาวชนกันได้แล้วครับ สิบสามสิบสอง อืม เอาครับเอาสิบสองต่อสิบสามแล้วครับ คู่นี้มันเบียดเบียดกันเข้าไปเลยนะครับ เบียดกันแล้วนะครับ คู่นี้ครับ เอา สิบสองสิบสามครับ เจ้าเน่งเซอร์ไป เอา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  เอาครับโอ้โหสิบสามเท่าแล้วครับ โอ้โห มาแล้วครับ ขวัญ ขวัญ ขวัญใจท่านรองครับ ขวัญใจท่านรองครับ นี่ครับ เอาครับ เอาครับสิบสามต่อสิบสามแล้วครับผม
เสมอพี่วะเสมอพี่วะ
เสียเบนร้อนหรือเปล่าครับ
มาเสมอแล้ว
โอ้โหวันนี้ร้อนจริงๆครับ ทั้งขานอกก็ร้อนนะครับนู่นครับเสียเบนครับ ถอดเสื้อแล้วครับเสียเบนครับขานอกก็ร้อนด้วย อากาศก็ร้อนครับมาครับ นี่ครับอย่าว่าแต่เสียเบนเลยผมก็ร้อนครับผมถอดเสื้อ ภาคเลยครับ เอาครับ ตากแดด วันนี้นะครับ เอา อะไร สายตาไม่ค่อยดีครับ มั่นใจมั่นใจครับ เอาเซอร์ไปครับเอาสิบสี่แล้วครับสิบสี่ สิบสี่แล้วครับ นี่ครับขวัญใจท่านรองครับ โอ้โห เอาครับ ขวัญใจครับขวัญใจท่านรองครับ เอาเอาลูกเดียวครับลูกเดียวครับ ไอ้น้องครับขวัญใจท่านรองครับ เอาครับขวัญใจท่านรอง
ไอ้กลัวไม่ต้องไปใส่เลยไอ้กลัวไม่ต้องไปใส่
เอาครับ
ไอ้วนพามาเลยวนพามาเลยแล้ว
เอา ทีมนั้นน่ะ ผลโหวตเป็นเต็งแชมป์นะครับวันนี้จะตกรอบก่อนเขาหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับ
วนพามาเลยวนพามาเลย
เอาลูกเดียวครับลูกเดียวครับ ลูกเดียวเจ้าเจ้าเจ้านนนนนน เจ้าโชคนนนนน ลูกอาบังอาบัง เอาครับ เอาเอาลูกเดียวครับเอาครับ เรียบร้อยครับ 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 ชนะไปนะครับไอ้น้องชนะนะครับลูกนี้ครับ นี่ครับ โอ้โห พลิกนรกครับเดี๋ยวแอดจะพาไปดู